กราบสวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับไอพบล่าซีเฮดก็ เราอยู่กับเกม Sword Art Online Variant Showdown กันนั่นเองนะครับ การกลับมาของเกมนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีตู้ละครเข้ามาใหม่เป็น Kirito นะครับ เป็น Kirito ที่ใช้ท่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนี่ครับ เป็นท่า Ultimate Skill ครับ เป็นท่าพุ่งชาร์จนั่นเองนะครับ ซึ่งท่านี้นะครับมาจาก Sword Art Online Alicization นะครับ ตอนที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี่แหละของภาค สาม เป็นตอนที่ Kirito นะครับใช้พลังสู้กับชูเดกินนะครับ ก็ขึ้นภาพให้นะครับ อืมโอเค ก็งบของเรานะครับมีอยู่ เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบ เพชรกันนั่นเองนะครับ ก็นี่คืออ่ะวันนี้นะครับ ใครที่เข้าไปรับในกล่องจดหมายนะครับ จะได้อ่าตัวการันตี เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวนะครับ ก็จะมีเป็นนักดาบชุดดำ Kirito มีดาบไหลผ้ายูกิ แล้วมีปีกทีดีล่าไลล่าเออประมาณนั้นนะครับ ก็ส่วนตัวเนี่ย ผมหวังเป็นยูกินะครับ อยากได้ยูกิมาก เพราะว่านางเนี่ยค่อนข้างจะแบบเก่งแล้วก็น่ารักเป็นตัว waifu ของผมเลยนะ โอเค เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมจะได้หรือไม่ โอเคว่า it's show time ก็เวลาเราดูตัวละคร เอส เอส อาร์ เนี่ย ก็สังเกตตรงนี้นะครับ อันนี้ก็หนึ่งตัวในการการันตี เอส อาร์ นะครับ ส่วนดาบสีฟ้าเนี่ยไม่การันตี เอส เอส อาร์ แต่ถ้าเป็นสีทองนี่การันตีนะครับ โอเค ขนาด Animation การันตีนะครับ ก็ยังรู้สึกเกลือนะ เอาแล้วนะอย่างนี้ยา ต้องแอคเสียงก่อนนะครับ เพราะว่า Kirito เนี่ยเสียงไทยหล่อมาก เฮือกได้ยูจิโอเฉย ดาวกุหลาบน้ำเงินเอ๋ย ให้ฉันเบ่งบานเถอะนะ โอ้โห เรามีแล้วครับยูจิโอนะครับ ก็ได้ตัวละครเก่านะ ถามว่าคุ้มไหมก็ เฉยๆ โอเค ก็ มาสุ่มตู้หลักกันดีกว่านะครับ โอเค step หนึ่งนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรนั่นเอง ก็มีการ์ดด้วยนะครับ โอเค เรามาสุ่มกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับ อ่ะนี่เกลือ step เกลือนะครับ อ่า เจอกับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ บอสอะไรจำไม่ได้ อ่า ดาวสีฟ้านะ เฮ้ยฮ่ายอ เฮ้ยยอ เออ เฮ้ยยอ เอาแล้วนะ โอเค ดูที่ค่าพลังด้วยนะครับ ถ้าเกิดค่าพลังต่ำมันนี้เกลือนะครับ โอเค ตัวแรกครับ การ Kirito อ่า โอเค เกลือนะครับ ได้อลิสนะครับ การระดับ R อะไรแบบนี้นะครับ โอเค Kirito อลิซาเบธโอเค เกลือครับ เอานะ step สอง หนึ่งพันเพชรนะครับ มา step ห้าการันตีตัวละครหน้าตู้ Kirito นั่นเองนะครับ โอเค เอามาลุยกันดีกว่า อ่า ยังเกลือเหมือนเดิม เฮียดิวชาเลนี่เกลือนะครับ ถ้าดาบสีทองนี่การันตี เอ้ย ดาบสีทอง ยอเฮ้ย นายจะเอาตัวอะไรมา กิงกอบลิน ไม่ใช่ละ ไม่ใช่กิงกอบลิน กิมอายครับจำได้แล้ว เออฮาร์รี่ เอ้ยย่อฮ่าฮียอ หนึ่งล้านครับ โอเค ได้ เอส อาร์ หนึ่งตัวนะ ใครอลิส อ้าว ไอเวิร์นนะครับ ยู จี โอ มาอลิสมา เฮ้ย ให้ตายเถอะนึกว่าจะได้แบบยูกิแม่งก็ Kirito หน้าตู้นะครับ โอเค เฮ้อเออ ทำไมเกลืออย่างนี้ ต้องเร็วกว่านี้ ต้องกดให้เร็วกว่านี้ใช่หรือไม่ เอาแล้วนะ step สามนะครับ เขาบอกการันตีการ์ด ability เอส อาร์ หนึ่งใบนะครับ ก็ขอให้ได้การ์ด ability Kirito นั่นเอง เอาแล้วเนาะ ไปเล่น Showdown โอเค อันนี้ถือว่าการันตีครับ ดาบสีทองไหม สีทอง สวย ได้ เอส อาร์ สองตัวชัวร์ครับ มา ถ้าตรงนี้เลข damage มันถึงสองล้าน คือเราได้ เอส อาร์ ชัวร์สองตัวนะครับ เอาแล้วนะ เฮ้ย Star Burst Stream เอาแล้วนะ เอาแล้วนะอย่า <laughs> ช่วงนี้อินนะครับ ดู Sword Art Online Alicization ภาคสามมานะ เฮ้ย ได้ไลล่านะครับ ตัวละครที่แบบเก่งๆในเกมนี้เลยนะครับ ซึ่งตู้ ตู้ไปได้ไม่นานเอง ได้มานะครับ ปีกคู่สีชาติไลล่า โอเค อาสนะนะครับ คอนเสิร์ตสุดมันของยูนาซิลิก้า แล้วก็เจ้าแคว้นเกสิต ซิก้าเหมือนเดิม ไม่มี เอส ไอ ตัวนึงเลยเหรือวะ อาสนะและโอ้ยังยังลืมตายครับตัวอะไรการ ability โอเค ไม่ใช่ของ Kirito นะครับ เป็นของอาสึนะ เอ แอล โอ ของซีซั่นสองนะครับ โอเค step สี่นะครับ มาเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรนะครับ อันนี้การันตี เอส อาร์ หนึ่งตัวหนึ่งใบนะครับ เอาตัวละภาพเหมือนเดิม อ่ะ สรุปเกลือนะครับ เฮีย new challenge อะไรแจ้งเตือนเนี่ย โอ้โห ลืมปิดการแจ้งเตือนนะ โอเค ดาบไม่มีออร่าข้ามเลยครับ โอ้โห โอเค ลิซาเบธไม่น่ามีอะไรแล้วนะ โอเคครับ อ่ะ เหมือนเดิม โอเค การ์ดใบเดิมๆนะครับ อัศวินอันทรงเกียรติ อาริส อาริสซีฟานี่ซ้ำๆมันไปหลายรอบแล้ว โอเคครับ มา
るでしょうか。
สเต็ปสุดท้ายนะครับ การันตี Kirito นั่นเองนะ เอาแล้วล่ะ พันห้าร้อยเพชร ต้องพาแบบ เสียงหล่อๆเหมือนเดิม อาริ Showdown Kirito เอาแล้วนะ ฉันจะได้ตัวละครหน้าตู้แล้วสินะ เอาแล้วนะอ่าเฮ้ยโย่ฮ่าเฮ้ยเฮ้ยต้องเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เอาแล้วนะ ยา ฮ่าเฮ้ยสตาร์เบิร์สเต็ม ฟรีครับไปลุยโย่ ถ้าใครแบบบอกว่าเสียงผมไม่คล้ายนะอันนาเอขออภัยนะครับ เสียงผมมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ก็พยายามดัดเสียงให้เหมือน Kirito นะ โอเค มา เราดูกันนะครับ Kirito เป็นตัวละครที่เอามารีไซเคิลและแม่งเท่มาก เพราะว่าเป็น skill ใหม่นะครับ โอเค สาพ่อค้าอันเกสอ่ะแล้วก็ตัวละครนะครับ มา ต้องชนะ ชนะให้โลกจบนี้ให้ได้ โอเคนะครับ สวยมากการนะ โอเคครับ ผมก็ได้ Kirito ตัวละครที่ผมต้องการไว้แล้วนะครับ เพราะว่าผมกลับมาเพราะเกมนี้เลยนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ see you again.